สวัสดีค่ะสำหรับช่องรถบ้านมาอีกแล้วนะคะ วันนี้มาแนะนำกับ Suzuki Swift 1.2 GL สีน้ำเงิน ปี 2019 ค่ะ สภาพใหม่มากๆ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงไมล์อยู่ที่ 50,000 กิโลค่ะ รถบ้านสวยเดิมมือเดียวป้ายแดงแบบนี้หายากมากเลยนะคะสำหรับคันนี้ครบเครื่องจริงๆนะคะ เดิมโรงงานทุกชิ้นสีเดิมทั้งคัน วันนี้มาแนะนำในราคา 349,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ 62 เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานสำหรับคันนี้จอดอยู่ที่บางบัวทองค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมโทรมาที่เบอร์ 0634211948 เรามีบริการวิดีโอคอลนะคะ หรือท่านไหนสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม อยากชมคลิปเพิ่มเติมรายละเอียดรถโทรมาได้เลยนะคะ รถบ้านบริการยินดีบริการทุกท่านที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานรถดีๆ แบบนี้ต้องรถบ้านราคาถูกเท่านั้นนะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องรถบ้านราคาถูกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ